ต่อไปนี้ จงกำหนดสติ ระลึกตามรู้ บทสวดโพชฌงค์แปล ดังอาตมะ จะได้สังวัตยาย ต่อไป โมชังโกสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโย ตถาน วิริยัมปีติปัสสติ โบชังกาจ ตถาปเร สมาธุเปขโบชังกานสัตเตเตสัพพดัสสินัง โพชฌงค์คือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ หนึ่งสติความระลึกได้ สองธรรมวิจายะการสอดส่องเลือกเป็นธรรม สามวิริยะความเพียร สี่ปีติความอิ่มใจ ห้าปัสสัทธิความสงบกายใจ หกสมาธิความตั้งใจมั่น เจ็ดอุเบกขาความวางใจเป็นกลาง โพชฌงค์ทั้งเจ็ดองค์นี้ โมนินาสัมมดัคคาตัง อันพระมุนีเจ้าผู้เห็นธรรมทั้งสิ้นได้ตรัสไว้ชอบแล้ว ภาวิตาบหุลีกตัง อันบุคคลมาเจริญธรรมให้มากแล้ว สังวัตตันติอภิญญายะ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง นิพพานายะจะบนทิยาน เพื่อนิพพานและเพื่อความตรัสรู้ เอเตนะสัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเตโห ตุสัมปดัง ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เอกัสมิงสมเยนาโทน ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้า โมกคัลลานันจากัสสปัง ทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระกัสสปะ งิลาเนดุกขิเตดิตวัน เป็นไข้ถึงทุกขเวทนาแล้ว โมทังเกสัตตเดนสยิน ทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการนี้ เตจะตังอภินันทิตวัน ท่านทั้งสองก็เพลินภาสิทธินั้น โลกามุตจิงสุตังคะเนน หายโลกในขณะนั้น เอเตนะสัจจวัตเจนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ สุทิเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เอกดาธรรมราชาปิน ครั้งหนึ่งแม้พระธรรมราชา เยรัญเยนะปิปิริโต อันความประชวนเบียดเบียนแล้ว จุนดัตเทเรนะตัญเยวะอัน รับสั่งให้พระจุนทเถระ ขณาเปตวานสาดารัง แสดงโพชฌงค์นั้นโดยยินดี สัมโมทิตวาจะอาบาทาน ก็ทรงบันเทิงพระทัย ตัมทาบุทธาสิทานาโสน หายความประชวรนั้น ไปโดยฐานะ เอเตนะสัจจวัตเจนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ พหินาเตจะอาบาทาน ก็อาพาธทั้งหลายนั้น ตินนันนัมปิมเหสินัง อันพระมหาฤาษีทั้งสามองค์ละได้แล้ว มัคคาหตากิเลสาวะ ถึงความไม่บังเกิดเป็นธรรมดาปตานุปปติธรรมตัง ดุจกิเลสอันมักกำจัดแล้ว เอเตนะสัจจวัช เชนะ ด้วยความกล่าวคำสัตย์นี้ โสติเตโห ตุสัมปดา ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ